แกอย่าให้น้องม.1 ม.2ทำสิลูก มันกระดูกยังไม่แข็ง มันจะไปแบกหามอะไรได้ พี่พีเป็นยังไงมั่ง พี่พีไม่มาเลี้ยงข้าวเหรอ พี่พีไปทำงานได้เงินเดือนตั้งเดือนละ 20,000 กว่าบาท เออ หายไปเลย พอได้เงินแล้วเงียบ เมฆบังตะวัน เมฆบังตะวันไว้แล้ว แม่ก็เลยออกมาได้ เมื่อกี้ไปหลบอยู่บ้านทรงไทยเล็กๆอะค่ะ ผู้ปกครองหลายคนบอกว่าอยากมาพักบ้านทรงไทย มาได้เลยนะคะ ยังไม่ต่อไฟ <laughs> แต่ชั้นบนติดแอร์แล้ว ชั้นล่างยังไม่ติดแอร์ เนอะ โค้ง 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 <laughs> หมุนล้อ หมุนล้อ เออ ต้องเคาะอย่างนั้นลูก ระมัดระวังด้วย เฮ้ย คึกคัก คึกคัก อยู่กับลูกผู้ชายนะคะ ลูกผู้ชายไม้ตะพด ต้องบอกว่าลูกผู้ชายไม้ตะพด แม่ ผอ. ไปขอรองเท้าเข้ามาใส่แล้ว เออ สไปรท์ ต้องดูน้องสิลูก อืด เออ